ตลกค่อยไม่ได้ตลกเลยค่อย
พี่โนดมาแล้ว
พี่ดพี่โนดบัดดีพี่โนด
ใช่พี่โนดมาแล้ว
พี่โนดจะรังแกแล้ว
พระพระจัดสรรพระย่อมรู้นะ พระ พระย่อมรู้
กินข้าวก่อนครับ น้องกรบอกว่าป้าชุดสวยมากวันนี้น้องเบลคือสวย
พี่หนึ่งมือแรงมันเฮาสิปอดบ่ค่ะ
ที่ว่าที่ปอดอยู่
หนูก็ <coughs> มั่นใจ <coughs> เจ้าของอยู่ <coughs> มัน <coughs> ปอดอยู่เด้เนาะเฮาเนาะ
ปอด
บ้านหนูเอิ้นว่างู
มันเรียกงูงู
งูบ้านพี่เดินน่ะเอิ้นงูแต่ว่าหนูน่ะเรียกว่างู
มันว่าเป็นแต่ย่านจังเป็นงูนะ
เอางูน่ารักเนาะ
งู งู
งูงูยังไงงู